ผมไม่เคยเข้าใจความหมายของอาหารเป็นพิษมาก่อนเลย ผมคิดว่ามันเป็นประเภทหนึ่งของอาการอาหารที่แบบกินไปแล้วไม่พึงประสงค์ เช่นแบบผมกินแอปเปิลเข้าไปทำให้สารบางอย่างในแอปเปิลมันละลายในท้องผมทำให้ปวดท้องอย่างมากๆ และท้ายสุดแล้วผมก็ต้องไปต่างโลกอะไรอย่างนั้น รอบตัวผมไม่เคยมีใครเป็นอาหารเป็นพิษมาก่อนเลย มันเหมือนมันไม่เคยเกิดขึ้นจริง มันเหมือนเป็นกับตำนานพื้นบ้านที่มันไม่เคยมีตัวตนขึ้นมาทำให้เด็กๆกลัวกันจนกระทั่งกูไปกินร้านหมูกระทะร้านหนึ่ง มันเป็นร้านชาบูบุฟเฟ่ร้านหนึ่งที่ราคาถูกมาก มีเนื้อเยอะมาก เวลาไม่จำกัด บริการด้วยตัวเอง ทั้งหมดที่กล่าวมาราคาเพียง 150 ในย่านของผมไม่มีชาบูบุฟเฟ่ไหนที่ราคาต่ำกว่า 200 เลย ทั้งเนื้อวัวและเนื้อหมูในร้านมีชื่อกำกับมาจากต่างประเทศทั้งนั้นเลย ทุกอย่างดูดีมากเลย เนื้อหมูในโซนเนื้อหมูผมเดินไป ผมรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่าง มันเหมือนเป็นออร่าสักอย่าง ผมไม่สามารถระบุได้อาจจะเป็น Stand อยู่ในนั้น ผมหยิบเนื้อหมูมาวางไว้ที่โต๊ะ ปกติผมไม่กินเนื้อหมูด้วยซ้ำเลย แต่ทำไมผมหยิบมาผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เอาเนื้อหมูไปย่าง พอง น่ากิน แต่ดูไม่ออกว่าสุกไม่สุก มันสีชมพูตลอดเวลาไม่ว่าคุณจะย่างหรือไม่ย่าง เป็นเพราะว่าแสงในร้าน แต่ผมคิดว่ามันก็ไม่น่าจะเป็นอะไรหรอก ที่เรากินหมูดิบไม่ได้เป็นเพราะว่าเดี๋ยวหมูไปตัวในท้อง สุดท้ายผมก็กินไปโดยที่ไม่ได้ดูว่ามันสุกหรือไม่สุกหรืออะไร แต่ว่าผมย่างนาน ผมกินไปได้ 3 ชิ้น ผมรู้สึกถึงอะไรบางอย่างแปลกๆ มันรู้สึกถึงกลิ่นบางอย่างที่อยู่ในท้อง แต่เราสัมผัสได้ผ่านจมูก แม่งเหมือนมีรถขยะ2คันชนกันและพอดรัก มันเป็นกลิ่นของของหมักที่ไม่ควรจะสัมผัสได้จากข้างใน แต่ผมก็คิดว่ามันอาจจะเป็นสูตรของเขา ผมไม่เคยกินสูตรของร้านนี้มาก่อน มันอาจจะเป็นสูตรประเภทนี้แหละ มันอาจจะมีกลิ่นอย่างนี้นี่แหละ ผมเลยพยายามที่จะตัดอารมณ์โดยการไปกินของที่ผมชอบ นั่นคือเนื้อวัว ผมกินเนื้อวัวได้ทุกส่วนเลย แต่ผมจะไม่ลองกินเนื้อวัวดิบเพราะว่าผมกลัวมันสกปรก แต่วันนั้นเพื่อนผมท้าให้ผมลองชิมดู ผมก็เลยลองชิมเนื้อวัวดิบ สิ่งที่เกิดขึ้นคือผมรู้สึกว่ามันหวานดี และก็รสชาติอร่อยดีนะ แต่ผมไม่ได้กลืนเข้าไปเพื่อความปลอดภัย แต่ก็เป็นเหมือนกับทฤษฎีเดียวกับกฎ 5 วินะครับ ขนมน้ำอาหารตกพื้นไม่เกิน 5 วิหยิบขึ้นมายังกินได้อยู่ เชื้อโรคมองไม่เห็น ขี้โมครับ เช่นเดียวกันครับ ของที่เข้าปากเราไปเราคายออกมาเนี่ยไม่ได้แปลว่าสิ่งสกปรกนั้นหายไปจากตัวคุณไปที่เรียบร้อยแล้ว มันมีความเป็นไปได้ว่ามันอาจจะไหลลงคอมึงไปแล้วเพราะมันเป็นสิ่งสกปรก ผมเลยพยายามย่างเนื้อสุกเพื่อจะกลบเกลื่อนไป กินเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆกะว่าจะให้ความรู้สึกในท้องผมมันหายไปเพราะอย่างน้อยก็เป็นสิ่งที่ผมชอบ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่รถขยะอีกต่อไปแล้วแม่งกลายเป็นโรงปฏิกรณ์นิวเคลียร์แม่งกำลังจะเข้าถึงจุดหลอมละลายแล้วอะผมบอกเพื่อนผมว่าผมไม่ค่อยจะไหวแล้วผมอิ่มผมก็เลยขอเพื่อนหยิบน้ำมาให้หน่อยเป็นน้ำเปล่าเพื่อนผมหยิบนมสดมาให้การรับฟังสารและทำสารให้ถูกต้องเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับถ้าคุณทำไม่ถูกเนี่ยคุณอาจจะโดนโบกหัวได้นะครับผมก็กินไปไม่ได้คิดอะไรมากขี้เกียจเดินไปหยิบใหม่คุณผมไม่รู้นะว่าส่วนผสมของอะไรสักอย่างหนึ่งใน3อย่างเนี่ยมันแสลงกันหรือเปล่านะแต่ผมกิน3อย่างเนี่ยผมรู้สึกได้ว่ามันเหมือนกับการรวบรวมอัญมณีถุงมือ Infinity Gauntlet แต่ตอนนี้มีการเด็ดเดียวในท้องผม 3-4 ทีได้แล้วอะแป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 ะแล้วเนี่ยผมกลับบ้านแทบไม่ได้คุณผมพยายามจะกลับรถเมล์รถเมล์ไม่จอดเลยสักคันนึงผมรู้สึกทรมานแต่คิดว่าอืดอยู่สมองของตัวเองกำลังโกหกตัวเองว่ากูกำลังอิ่มทั้งจริงๆแล้วกำลังมีการหลอมละลายเกิดขึ้นในท้องกูมันจะเกิดชีโนบิลในที่สุดผมก็หาทางกลับบ้านได้ผมกลับบ้านได้แล้วผมก็ไปนอนปกติการนอนจะชำระล้างทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนั้น ผมตื่นขึ้นมาตอนตี 4ทุกคนแม่งเหมือนมีขบวนรถไฟอยู่ในท้องผมอะมันเป็นกลิ่นที่เหม็นจากข้างในแต่เราไม่ได้กลิ่นจากจมูกมันนอนไม่ได้มันนอนไม่ได้นอนไม่ได้เลยนะเว้ยคุณไม่สามารถนอนในท่านอนราบได้คุณต้องมานั่งเท่านั้นไม่เหมือนว่าถ้าเรานอนอะน้ำที่อยู่ในกระเพาะเราที่เป็นน้ำมันปิโตรเลียมแล้วนะตอนนี้นะมันจะไหลเป็นแนวราบอะมันจะไหลเป็นขนาบกับตัวเราอะมันทำให้เรานอนไม่ได้เลยต้องนั่งเพราะว่าท่านั่งอะน้ำมันอยู่ในกระเพาะผมก็เลยนั่งขึ้นมามันเหมือนมีลูกแก้วเหี้ยอะไรสักอย่างใหญ่ๆเลยเหมือนลูกแก้วมังกรอยู่ในท้องกูผมรู้สึกว่าแม่งน่ากลัวมากเลยผมไม่เคยเจอสิ่งนี้มาก่อนเลยผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนั้นผมเป็นอะไรอ่ะมันกลายเป็นครั้งแรกในชีวิตผมเลยที่ได้นอนท่านั่งที่ไม่ได้อยู่ในห้องเรียนผมหลับได้2ชั่วโมงผมตื่นขึ้นมาเพื่อไปถ่ายซึ่งวันนั้นอ่ะเป็นวันที่ผมถ่ายเยอะที่สุดในชีวิตผมถ่ายรวมกันทั้งหมด12ครั้งแถมมาด้วยความไม่อยากอาหารเลยผมไม่หิวเลยผมเข้าใจครับว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับเลยในวันนั้นอ่ะไม่ได้เกิดขึ้นจากอกหัก ผู้หญิงทิ้งอ่ะคนที่เขาเป็นอาหารเป็นพิษบ่อยเนี่ยเขาอยู่กันได้ยังไงวะผมหายาที่เหมาะกับการอาหารเป็นพิษที่สุดผมได้เจอกับยาประเภทหนึ่งเขาเรียกว่ายาอุลตราคาร์บอนมันเป็นยาที่จะรวบรวมสารพิษในท้องคุณเพื่อเป็นอุจจาระซึ่งเป็นไปได้ว่าจำนวนมลพิษในท้องผมนี่อาจจะมากกว่า 95% ของทั้งโลกยาใช้เวลานานมากผมทรมานทั้งวันเลยเพลียนอนไม่หลับแต่อยากนอนไม่อยากคุยกับคนอารมณ์เสียคุยไม่รู้เรื่องอันนี้ปกติอยู่แล้วในช่วงเวลานั้นผมนั่งคิดว่าอะไรกันแน่ที่ทำให้ผมเป็นอาหารเป็นพิษผมมีของ3อย่างที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ผมเป็นอาหารเป็นพิษเนื้อหมูและก็นมสดผมคิดว่า3อย่างนี้นี่แหละหนึ่งในนั้นน่ะทำให้ผมอาหารเป็นพิษผมเคยได้ยินว่าอาหารพิษเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับปัญหาที่ว่าอาหารมันสกปรกด้วยมันอาจจะเป็นเจอกันของอาหารที่มันไม่ถูกอยู่แล้วมันก็เลยโฟคิงกันในท้องอะไรเงี้ยหรือเป็นไปได้ไหมว่าหมูที่กูแดกไปที่ออร่าแปลกๆนี่คือมันลงของไว้กูไม่ได้แดกหมูแต่กูแดกตะปูถ้าเป็นอย่างนั้นจริงทุกอย่างแม่ง make sense มากกูสั่งน้ำดื่มแม่งสั่งชานมมาให้ทำไมกูถึงหยิบหมูมาตั้งแต่แรกกูโดนพลังงานบางอย่างสรุปเรื่องนี้นะครับสิ่งที่ได้ในเรื่องนี้นะกูโดนของครับผมชื่อคลิปอาหารเป็นพิษอะไรนี่ clickbait ล้วนๆแล้วกูโดนของเฉยๆเลยใครกินอะไรก็ระวังระวังด้วยนะครับผมอย่าไปเข้าร้านแปลกๆเพราะราคามันถูกนะครับและไปกับคนที่เชื่อใจฮะคุยรู้เรื่องสั่งน้ำเปล่าได้น้ำเปล่าไม่ใช่สั่งน้ำเปล่าแล้วได้ชานมดีนะมันไม่หยิบ Mr. Muscle ให้กูแดกโชคดีครับทุกคนในกรณีที่เราไม่ได้เจอกันอย่างน้อยในคลิปนี้เราได้เจอกันพูดคุยกันแล้วก็จากลากันนะครับบ๊ายบาย